สวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ มาสเตอร์ ติทช์ หนึ่งสี่ห้า ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาวกันภัค สุแก้ว ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย พระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิปรินิพพุโต คุเนหิ ทระมาโนทานิ ปารมิจทิสติ ยาวชิวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสตินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเลสุ อัตตรคัจฉตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะสุนันตุ สัคคโมคคัง สัคเคกาเมจโรเป เคริสิขะระตะเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจะคัมเมตรุวนาคาเน เกหะวัตถุหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาสารคาวิสมิยาคันธปนาคา ติฏฐันตาสันติเทยัง มุนิวรวจนัง สัทธวมิสนตุ ธัมมัสสนโกรอายพนันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนามการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธัง นะเมรัตนพุทธสรีระจิตัง ธัมมัง นะเมรัตนพุทธวิสุทธิสารัง สังฆัง นะเมรัตนพุทธสุสีรทิฏฐิ เอตัง นะเมติรัตนัง รัตนตะเยวหัง สัมมาสโมสริทวัตถุวิเศษพุตัง อัญโยยะวิตะคุณโยควสปวตัง อสุมิตยัมหิปิ ตเถวะยถาติทเทเอกัง วินังตทิตะเดสัมสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนจะปตุภูตัง คัมภีรยาน วิสยัง อติทุทัสสถัง วิญญูหิปันทิตาชเนหิ วิชัญญารูปัง โลกมิเกจิกทัจจุปรคณิยัง เกสันจิสุถุวิชิตัง ปุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะ สุวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิ สุทธภาษาทานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณภูมัง ทุขาปมุจจะนะมุขะสานังคตานังปูชาระเหสุปะระมะอิภูชนยัง นิพพานัสสจิกิริยาวิปนิสยทัง สัมมากิเลสมะละ โสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปะเสวนิยัง ปานิหิจาปิสรนังคมนียมิวะตัสสมาหิตัง ติรัตนังรัตนะอาติรัตนังสรนังคตมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปุเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตาตถานุปา ริจาริยาสทารตจะปุญเยนะตถะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธรรมวินะยัมหิปมาณพุโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุภชังตโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสะทกาโรบทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมราปกัตโถสามังวพุโทสุขโตวิมุตโตมารสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเกมังชนะตังวินัยังพุทธังวรตังศิรสารมมิโลกสะนาถันจะ วินายกันจะตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโยวิยตสะสัตุทเสสิโลกสะวิสุทธิมคังนิยานิโกธรรมทรสะธารีสัตสตาวโหสติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปทาลาอุปสัตตทางตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโลกสะปะปุปกิเรสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวินิตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีรทิถิงตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุเรียกว่าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวัคคาตเสวะ เตนิทะนโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีรทิติโนนโมโอมาตายะรัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมกาติตสะตสะวัตถุตยสปินโมการปะภาเวนะวิคชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา บริสิบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาหะเตหิทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตายปุญญาสนิปิตังโหติภควตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายะยิกานังเทวนังเอตาทโหสีอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอาราเตหิทัสหิจโรกะธาตุหิเทวตายปุญญาสนิปิตังโหติภควตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยานุนามยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปัจเจคาถาภเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปิธรรมภรวะ ปุริโสสัมมทิตังวาพหังปัสสารยาปัสสาริตังวาพหังสามิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตถิตาภคโตปรโตปตุรังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวเทตวาเอกมตาอิทังสุเอกมตาอิทังโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถาภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายะสมคะตาอาคารมะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิตตระภิกโขสมะหังสุติตังอนุอุจกะมะคังสุสันทีวะเนตานิคะเหตมะยติเยอิราคติปริตาติอนุอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเชตวะคีนังเชตวะปริคังอิทุคีละโอหะจัมมะมิชาเตจารันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเชนะเตคมิสันติอปายภูมิปหายะมนุสังเคหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุอมาเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสนิปิตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิโสติตมะ อติตมัทานาอหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมยวเทวตาสนิปิตาอเยสงเสยทัปปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทางหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตปรมยวเทวตาสนิปิตาภวิสันติเสยทัปปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัขะ สาธุขมนัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโรกะมนุกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิติขปรังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสรีนาโลมหาสาปิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพริโยปัญจสเตยตวา วเนกาปิรวะเททเวตโตอมริสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายปิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตเตจะอาตปะมะกงสุรปุรุสสาสนังเตสัพพตุหุยานังอนุสนะทัสนะอเปเกสตะมัทคุงสาสังอัฏฐสตติงสตังเอเกสาสรังอนุสนะมัทสุงอเปเก นันตะมัทคุงทิสาสภาปุราหุตจะสภาปิจยะวะวคิรวนาจักขุมาตโตอมริสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเยวังติสามิยะหิอนุปปโสสตสาสาเวขภูมากาปิรวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนมัทามนาภิกขมุภิกขณะสมิงนังชาสาสาเหมวตายะขณะตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนมัทามนาภิกขมุภิกขณะสมิงนัง สาตคีรติสาสายะขณะตะวิโนอิทิมันโตชิติมโตวานาโตยะสสิโนมัทามนาภิกขมุภิกขณะสมิงนังอิเจเตอิเจเตโสรสสาสายะขณะตะวิโนอิทิมันโตชุติมโตวานาโตยะสสิโนมัทามนาภิกขมุภิกขณะสมิงนังเวสามิตาปัจจสตายะขณะตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนมัทามนาภิกขมุภิกขณะสมิงนังกุมพิโรราชาไคโกเวปุรสนิพิสนังปียนาสตสาสังยะขณังปีรูปัสสิกุมพิโรราชาไคโกสุปะคาสบิวนังบริเวณจัตทิสังราชาทตาระโทปัสสสติคันธปนังอธิปติมารักษยาสสิโสปตาปิเดสภาโวอิทานามาหาภละอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโมธรรมนาภิกขมุภิกขณะสมิวนังทักขินาจาทิสังราชาวิโรตปัสสติกุมภนังที่เป็นมหาราชายะสสิโสตาปิเดสภาโวอิทานามาหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขณะสมิวนังปชิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานันทิปติมหาราชายะสสิโสปตาปิเดสภาโวอิทานามาหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขณะสมิวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวรตปัสสสติยะคณะทิปติมหาราชายะสสิโสปตาปิเดสภาโวอิทานามาหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขณะสมิวนัง บริมันมัทิสังทัตตระโททักขินาวิโรโคปัชิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุรทิสาทัทนะมนะหังสุวเนกาปิโนทเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจนิกาสถามายากุเรโทเวทันทุวิภูจวิโรสหจันทโนกปะเสโถจะกิโนคันทุนิคันทุจะปนโทอุปามัญโยจะเทวสุโตจมัตตริจิตเสโตจักรโพนโรราชาชโนสโพอาคูปจสิโขเจวติพโรสุริยะวัชสะเอเตจันเยจรชโนคันธภาสะอราชุภิวัฒมานาภิกมุภิวนังสมิงวนังทัคุณนวสานาคาเวสนาสหตชกากัมพรสตระอาคูปยาคาสหยติภิยามนทตระสาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวนุมาโนโคสุปคาสมิวนังเยนะคราเชสาสาหะรันเตทิพาทิชาปคิวิสตจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามาภิยรธานาคาราชนามาสีสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหิยันตานาคาสุปนาสนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหเถนะสมุทธอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตชิติมันโตอิทิมันโตยัสสิโนกรกะสหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติสะปหารโชนมุจิสหสตัญจะภริพุตานังสเพวโรจนังอากาสนะหิตวังพริเสนังลาหุพัทมุขากมุสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสวัสดิโหนัง อาโปจะเทวาปัทวิจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิปโตชุติปโตวนะวันโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุรักสมุงนังเวทุจะเทวาสาริจะอาสปาจัตุเวยมาจันทสุปริสาเทวาจันทมุคุปรคิตา สุริยสุปริสาเทวาสุริยมคุปรคิตานาคตานิปรคิตวาอาคูมัทวรากาวสุนังวาโซเสโทสกุปะคาปรินโททัสเสเตทัสสะกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชุติมโตวนะวันโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุรักสมิงวนังอาคูสาภูเทวาชารมคิสิขาริวะริตกาจาโรชาจาอุมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสาธมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรวิจราคูอาคูวาสวันิสิโนทัสเสเตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชุติมโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขนังสมิงวนัง สมามหาสมามนุสามนุสตมาคิทัพตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกาทาคูหรโยเทวาเยจาโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสเพนะตะวิโนอิทิมันโตชุติมโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขนังสมิงนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวทนาสหะโอทาระขยาปมุขะอาคูเทววิจักขณาสัทธมัทหารคชามิสกาจะยัสสิโนทนายอาคาปชโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชุติมโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิงนังเคมิยาทุสตายมากตกาจะยัสสิโนสปิตการามเสถาชุตินามาจาสวานิมานรติโนอคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสกายาสเพยตะวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวโตยัสสิโนมัทธมนาภิกมุงภิกขุนังสมิงนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพยตะวานิโนนามนวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสัทธาปพุทธสติมะคิระโอคตินะมนาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทวะสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตะอิทิมันโตสาสนคุโรติโสจัสุปะคาสวดิกุนัง สหัสสัพพมรกนามหาพมาพิติ พิพิติทติอุปปโนชุติมโตพิสมกโยยัสสิโสทัสเสถะอิสระกุปจิกะวัสวัติโนเตสัญจะมัสโตอาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาราเสนะอภิกมิปัสสกาสามานิยังเอทคณาถพันธาราเคนะพันธามัทโวสมัตอาสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจตะโคชินะอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนอเปเสยิปณินาตระมหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทวติสังกุโตอสยังวเสตัญจสพังพิญญาวาวาคิตวนาจักุมาตโตอมเตยิสถาสาวเก
ต้องดูดีๆไม่ใช่
สาสเนระเตมาราเสนะภิกันตาเตวิชนาถาภิ
คิดไปเอง
ภิกขโวเตจะอัตตปามะกรุงสุรพฤษสา
ว่ามาตราสี่
สรัง วิตาระคีปะกมุงเนสัมอ่าเนสังลมปิอิชยมสเพวิหสังคมาพยติตายสสิโนโวทันติสหภูเตหิ
ไม่ฟังประหลาดสุดท้ายน่ะ ฟังแล้วก็หัดเข้าใจด้วย
สาวกเต ชนิสตติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง
ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวบอกว่าจะ
อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะจะอ่าเสวนาปูชาจะปูชริยานังเฮตามังคตมังปฏิรูปเทสวโสจะปุเพจะกตะ ปุญญตาอัตสัมมาปณิทิจะ เอตามังคตมังพระหุสตัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสขิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตามังคตอ่าเอตามังคตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังโหอนากุราจกัมมตาเอตามังคะระมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยจะยาตกานันจะสังฆโหอนาวชานิกามานิเอตามังคตมังอรติวิรติปปะมัชฌปนาจะสัญญโมอปะมาโทจะธเมสุเอตามังคตมัง คารโวจะนิวโตจะสันตุถิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสะวนังเอตัมมังคารุตมัง คันติจะโสวะจัสตาสมะนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากัจฉาเอตัมมังคารุมังตโปจะพมริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธะโลกัตถมิหิจิตังยสะนคปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวนะสัพพะมาปราชิกาสัพพะโสถิงคสันติตังตันเตสังมังคารมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนปริตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสักยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโถปริวานยิสุจิงสมาธิมานันตะนิกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคระอัต สตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเคระตังปริตังเอตินะสัจจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสาทเนนะนิคามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะละทาโมทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเคระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุขีนังปุราณวังนาทิสัมภวังวิรตะเจตายติเกภวสมิเตขีนะพิชาวิริชันทานิพันติทีรายทายปฏิโปอิทัมปิสังเคระตังปริตังเอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวะ สะอาตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอตทันตสะโพสสะนิจังสัญญตาจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนามาโรสาภมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุนา ตกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานักขันติยามาภพรูปตายะมาจะมโนโนครุยถาตุเมเหอตนาวะชเนยยถาอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูครหิตาอิเมธรรมาสมตาสมทินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหวะชะเหยยถายถาตุมเหอตนาวะชาเนยยถาอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิหารยถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชรุปริตัสสนะสติตนาเอตังพยังมรณีเปขมโนปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังชรุปนิตัสสนะสติตนาเอตังพยังมรณีเปขมโนโลกามิสัง ปะชะเห สันติเปกโข โยทะกะเยนะ สังยโม วาจายะ อุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุข บาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปนกชาดกอปนกถานาเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทัญญายะเมทวีตังคันเหยะอปนกังพาหุงเวสนังยันติปภะตานิวนานิจะอารา มรุขะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนะมุตตมังเนตังสนะมาคมะสัพพทุขะปมุจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสารังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยจะอทังคิกังทุกขูปะสะมะคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนะมุตตมังเอเอตัง สนะมะคมะสัพพทุกขะปมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนรวะขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถติตังปะหินันตังอปปัตจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมตถะตถะวิปัสสติวิปัสสติสังหิรังอสังปังตังวิทามนุภนะ มนุภรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจมาตาปังโกชัญญามะร่างสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังอ เอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะมัตติตังตังเวพะเทการโตติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคขณปาฐะแปลชราธรรมโมหิชรานันทิตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหิพยาธิอนันทิตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณังอนันติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภาววินาภาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักโกมหิกรรมทายโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังคริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินังอปโตปิคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัพพตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิยตาหุนตุขัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระวตาปเจกนาจยังพระหัตตานันจเตเชนะระหังพระพิสัพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยังปัตติทานคาถาโย ภนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมัทเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปสกา คามาจะเทสา นิคมาจะอิสรา สัพพานุภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลพุชาเยปิจะอัทสัมภวาสังเสหทัชตาอัทโวปาปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสา สมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะอาธัมเมอริยปวิทิเต บทที่เอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปลหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามาเสปุญญสิทธานิกระสะยานัญญนิกตานิเมเตสัญจะภคิโนโหนตุสตานันตาปมานคาเยปิยาคุณวัตตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมชตะเวริโนสตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมาจะตุโยนิกา ปัญเจกจะตุโวการาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานาติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานะปุญญานาอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตสัทธโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสัสสาสิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีและและมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามเพื่อกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อทุกวันแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ